ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ มีคนขอมานะครับอยากให้คั้นน้ำอ้อยให้ดูนะครับ ก็ จัดให้ครับ ก็รีวิวอุปกรณ์ภาชนะก่อนนะครับ ก็จะมี แน่นอนครับต้องมีเครื่องคั้นนะครับ มีเครื่องคั้น อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงที่ไว้สำหรับ รองนะครับรอง เศษ อ้อยที่ลงมานะครับ น้ำก็จะ พวกเศษ ชั้นอ้อยนะที่เป็นฝอยก็จะติดตะแกรงแล้วก็น้ำก็จะไหลลงมานะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ มาตามสายยางปึ๊บ ปึ๊บมานี่ใช้เป็นผ้าขาวบางนะครับ มันก็ไม่บางเท่าไหร่มันก็หนาไปทั้งคนแหละ มันแต่แนะนำว่าอย่าใช้แบบผมนะครับ อย่าใช้ผ้าขาวแบบนี้แบบผม ให้ใช้เป็นผ้าขาวเขาเรียกว่า ผ้าขาวแก้วหรืออะไรที่ว่ามันน้ำไหลผ่านได้ดี อันนี้มันอมน้ำนะครับ เวลาหีบไปเนี่ยน้ำมันจะอมมันจะดูดน้ำก็ซึมไปตามผ้า เยอะมากแล้วเราจะสูญเสียน้ำอ้อยไปเยอะมากเลย นะกว่ามันจะกรอง อันนี้ผมใส่2ชั้นนะครับ ใส่2ชั้นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ผืนแรกนะนี่ผืนแรก นี่ อันนี้ผืนหนึ่งนะครับ ด้านล่างจะเป็น ถังนะครับด้านล่างจะเป็น เปิดให้ดูแล้วนี่ เป็นถังนะครับด้านใน นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้กิ๊บนะครับ ซื้อตามร้าน 20 บาทก็ได้ฮะร้านทุกอย่าง20อะไรพวกเนี้ยนะครับ เอาไว้ติดนะไว้หนีบนะไม่ให้ผ้า เวลา น้ำลงมานะมันจะมีเศษของกากอ้อยนะครับ อยู่นี่ทำให้มันผ้ามัน อาจจะตันนะ แล้วมันจะทิ้งน้ำหนักลงไปผ้ามันจะยุบลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้กิ๊บติดไว้ ตัวนี้ก็ทำเป็นกระพงให้น้ำมันสามารถขังได้ก่อนที่มันจะ ถูกระบายลงไปด้านล่างนะครับ กรอง2ชั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูถังใส่น้ำมาไว้สำหรับพวกล้างมือเวลาเรา หยิบอะไรที่มันเปื้อนนะครับ นี่ก็เป็น อ้อยครับ อ้อยที่เราปอกเราล้างมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีถังขยะถังที่ไว้สำหรับ ให้ชั้นอ้อยมาไหลลงมาใส่นะครับ ผมก็จะไม่เอาไปไหนนะก็เอาไปใส่ ป่ายางอีกทีหนึ่งนะครับไม่เอาไปทิ้งนะก็ พ่อตาก็จะเอาไป ใส่ยางทุกวันนะทุกเช้า ส่วนเครื่องก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ ก็ ผ่านการใช้งานมา2เดือนแล้วนะครับ ใช้งานมา2เดือนแล้ว เดี๋ยว เริ่มดูเลยครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ นะฮะเปิดโช้คนะครับ เปิดโช้คปุ๊บ น้ำมันมันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมหีบถังนี้น่าจะน้ำมันหมดเดี๋ยวจะไปเติมน้ำ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันขวดมาเติมนะใช้เครื่องเบนซินนะครับ เปิดโช้คนะครับ นี่เปิดสวิตช์เนี่ย นี่ตอนนี้อยู่ off นะครับ ไปที่ on ปั๊บนี่ on แล้ว จากนั้นสตาร์ทครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ตึง แล้วก็เอาโชกกลับคืนครับปึ๊บ ใส่ล้างมือ อันนี้จะหีบให้ดูนะครับจะหีบให้ดูจะถ่ายให้ดูสักแป๊บหนึ่ง จะถ่ายดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ร้อนมาก ครับ ก็ ห้อยนะครับก็ ยัดเข้าไปเลยฮะปึ๊บ เห็นไหม ก็จะเหลือในลักษณะแบบนี้นะครับ จริงๆโอ้ย จริงๆถ้า ผมใช้สองมือผมก็จับไหมอันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะทำให้ดูเฉยๆจริงๆก็จะพับหีบสัก 2-3 รอบนะครับ จะพับหีบสัก 2-3 รอบ อันนี้คือถ่ายดูก่อนว่า มีแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีเน่านิดนึงอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตอนน้ำไหลออกนะครับ ให้ดูตอนน้ำไหลออก ฝั่งนี้ อยากให้ดูตอนน้ำไหลออกเฉยๆเนี่ย อีกท่อนหนึ่งนะครับอีกท่อนหนึ่ง จริงๆแล้วผมหีบหลายรอบนะครับ ท่อนหนึ่งผมก็หีบ อย่างขั้นต่ำ3 รอบครับพับไปพับมา ทบไปทบมานะครับ อาจจะทบพับข้าง พับครึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ลักษณะลำอ้อยนะถ้าขนาดใหญ่พับหนาไปก็ไม่ดีนะเครื่องหีบ ลูกปืนจะพังได้นะ ก็ แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคนนะ น้ำก็ เดี๋ยวจะหาลำใหญ่ๆแบบให้น้ำไหลออกแบบต่อเนื่องให้เราได้เห็นกันนะเอาลำนี้แล้วกันนะครับ ลำนี้แล้วกันนะครับใส่ไปปั๊บ ออกมาแล้วครับ มาดูน้ำครับดูน้ำ ดีกว่า ปลาอยากมาดู โอเคครับ ทบครึ่งทบหนึ่ง นะน้ำจะไหลออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เห็นว่าน้ำไหลออกนะ มาดูลำนี้ครับมาดูลำนี้ นะ โอเคนะครับเราก็หีบไปเรื่อยๆโอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ